ช่วงเวลานี้มันเจ็บปวด หนทางเต็มไปด้วยอุปสรรค วันไหนเล่นดีก็ดีเหลือเกิน วันไหนนึกจะห่วยก็เล่นอย่างกับคนละทีม ปัญหาภายในภายนอกก็เต็มไปหมด จนลือกันว่าสงสัยทีมอาจจะแตกตอนจบซีซั่น ช่องสปอร์ตพูลวันนี้ขอเสนอ เชลซี เขาว่าทีมนี้กำลังจะแตกจริงหรือ ชั่วโมงนี้ข่าวของเชลซีระดมเข้ามาจากทุกทิศทุกทางครับ ฟอร์มไม่ดีกุนซือมือยังไม่ถึง เมียนักเตะโพสต์ข้อความเรียกเท้า นักเตะในทีมอยากย้ายหนี เจ้าของทีมไม่ได้ใจแฟนบอล รวมถึงคดีที่ยังค้างคาอยู่กับพิจารณาของพรีเมียร์ลีก โอ้โห ฟังแล้วเนี่ย เหนื่อยแทนแฟนบอลทีมนี้เขาจริงๆครับ ผลงานล่าสุดของสิงโตน้ำเงินคราม คือการบุกไปทุบแอสตันวิลล่าถึงบ้านใน เอฟ เอ คัพนัดรีเพย์ถึง สาม ประตูต่อหนึ่ง วิลล่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากเป็นทีมหนึ่งเลยครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาแข่งโป๊ก ถ้านับในลีกพวกเขาชนะรวดมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว และเพิ่งจะมาพลาดสะดุดเสมอกับแพ้ในช่วงหลังนี้เอง แถมถ้าใครได้ดูเกมเชลซีก็เล่นดีด้วย เรียกว่าสร้างความมั่นใจได้อย่างดีเลยครับ เพียงแต่ว่าพอมองโดยภาพรวมแล้ว เชลซีก็เพิ่งแพ้คาบ้านต่อวูฟในพรีเมียร์ลีกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับ ก่อนหน้านั้นก็แพ้ลิเวอร์พูลไปอีก ช่วงฟอร์มมันขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละครับ วันจะแย่ก็แย่เลย และวันไหนจะดีมันก็ดีใจหาย ไม่มีความเป็นมาตรฐานคงเส้นคงวาเอาเลยครับ และตอนนี้อยู่กันกลางตาราง ยี่สิบสาม นัด สามสิบเอ็ด แต้ม ดูไม่ใช่เชลซีที่เรารู้จักกันจริงๆเลยครับ และอีกปัญหาที่สื่อหยิบจับไปเล่นกันก็คือเรื่องอิสเบล ดาซินวา ภรรยาของเตียโกซิวา แนวรับตัวเก่าของทีมโพสต์ใน ไอ จี วันที่ทีมแพ้วูฟเมื่ออาทิตย์ก่อนว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงถ้ารอมันอาจจะสายเกินไป ใครอ่านก็รู้ครับว่าเหน็บถึงมาริซิโอ โปเซติโน เฮดโค้ชของทีมสามี แม้มันอาจจะตรงใจกับแฟนบอลหลายๆคน แต่มันก็ไม่ใช่พฤติกรรมที่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ที่ให้ภรรยานักเตะนั้นมาก้าวก่ายภายในของสโมสรนะครับ มันเป็นเรื่องไม่น้อยครับ เพราะสื่อตีข่าวกันทั่วโลกว่า แล้วก็ไม่วายครับ สามีเตียโกซิลวา ต้องออกมาขอโทษแทนภรรยาของเขา โดนถึงโดนโปเซติโนเรียกคุยอีกเดือดร้อนกันไปหมด จุดนี้ต้องการชมการจัดการของโปเซติโนครับ ให้เรื่องมันกลับมาจบภายในเคลียร์กันให้จบ ขอโทษขอโพยกันไป และสถานการณ์มันก็ไม่บานปลาย และหลายคนมองว่าพอตอาจยังไม่ใช่คนที่ใช่ของเชลซี เพราะผลงานของเขายังไม่สามารถยกระดับให้เชลซีดูดีกว่าซีซั่นที่แล้วได้ แต่หากมองกลับกันงานของเขานั้นมันยากมากครับ เพราะเชลซีชุดนี้มีแต่นักเตะที่ซื้อมายำๆรวมกัน ขาดความเป็นเอกภาพ หลายคนที่ไม่ใช่คนที่พอตต้องการ ตัวเขาเองก็เพิ่งมา การจะทำให้ทุกคนเล่นรวมกันได้อย่างเป็นระบบต้องใช้เวลา หลายคนเป็นผู้เล่นดาวรุ่งแต่ขาดประสบการณ์ และต้องมาแบกรับภาระของทีมอีก แถมยังต้องทำให้นักเตะเล่นกันอย่างคงเส้นคงวามากกว่านี้ให้ได้ และมันเป็นงานที่ต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละครับ และการจะให้สะสางปัญหาที่พอกมาตั้งแต่การได้มีเจ้าของทีมใหม่เข้ามา และมันต้องใช้เวลาจริงๆ ซีซั่นเดียวไม่น่าจะแก้ไขได้หมด มันชัดเจนนะครับว่าการทำทีมของทอดโบลี่ดูเหมือนไร้ทิศทาง บริหารแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ เอาเงินมาแล้วก็ทุ่มซื้อนักเตะเก่งนักเตะดาวรุ่งเข้ามาแบบเยอะจนเกินพอดี มันดูมั่วซั่วไปหมดแล้วครับ ตั้งแต่ไปปลดโทมัสทูเคิลแล้วตั้งเกรแฮมพอตเตอร์มาจนถึงช่วงซัมเมอร์ก็ยังใช้เงินกระหน่ำ summer sale จนนักเตะล้นทีมไปหมด เขาใช้วิธีแบบอเมริกันเกม คือการแบ่งลงบัญชีค่าตัวนักเตะเป็นหลายๆปี พร้อมเซ็นสัญญานานๆเพื่อหลีกเลี่ยงกฎการเงิน จนมันนำมาสู่ออกกฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกที่ห้ามไม่ให้ทีมเซ็นสัญญานักเตะเกิน ห้า ปี ใช้เงินไม่คิดหน้าคิดหลังทีมก็ลำบากเสี่ยงต่อการทำผิดกฎการเงิน เป็นหนึ่งในทีมที่โดนจับตามองอย่างหนักต่อคณะกรรมการ เรื่องการบริหารทีมยังพัวพันถึงเรื่องคดีตกแต่งบัญชีอีกด้วย เรื่องเงินเข้าเงินออกหลายๆ ครั้งมันดูมีความแปลก ดูมีพิรุธทำให้ทีมการเงินรีบแจ้งต่อพรีเมียร์ลีกมันเป็นสิ่งที่ทำกันมาตั้งแต่โรมันอับราโมวิชยังเป็นเจ้าของทีมอยู่ การที่ปัญหาเดิมก็มีเป็นคดีอยู่แล้ว โบลี่ยังร่วมราดน้ำมันใส่กองไฟไปอีก ด้วยการใช้เงินเกินตัวแฟนบอลก็เลยเกลียดขี้หน้า และกลัวงานมันจะยิ่งงอกมากกว่าเดิม หากผลการตัดสินพรีเมียร์ลีกเป็นลบขึ้นมา ก็คงไม่ต้องสืบนะครับ เดือดร้อนกันทั่วทุกตำแหน่งแน่นอน พอทีมปั่นป่วนเริ่มไม่ค่อยชนะ มันก็ชอบมีข่าวนักเตะคนนั้นบ้าง คนนี้บ้างจะย้ายออกจากทีม เพราะดูทรงไม่มีอนาคตแน่ๆ และรายที่พูดถึงบ่อยที่สุดก็คือเอนโซ โฟร์นันเดสนักเตะค่าตัวร้อยล้าน ที่ดึงมาจากเบนฟิก้าเมื่อตลาดเดือนมกราคมปีที่แล้ว เขาตกเป็นข่าวว่าอยากย้าย แต่สิ่งที่ตัวนักเตะทำก็คือสยบข่าวลือครับ เขาตะบันฟรีคิกสุดสวยในเกมชนะวิลล่าสามประตูต่อหนึ่งเขาดีใจด้วย passion สุดขีด ถอดเสื้อยอมโดนใบเหลือง ชี้ที่หัวตัวเอง แล้วชี้ที่พื้น เพื่อประกาศให้โลกเห็นว่าข้าจะอยู่เคียงข้างกับทีมตรงนี้ สัปดาห์นี้เชลซีทำศึกลอนดอนดาร์บี้กับคริสตัลพาเลซแน่นอนครับว่างานไม่ง่าย เพราะในลีกพวกเขาผลงานไม่ดีเลย แต่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมในเกมกับวิลล่า มันน่าจะช่วยต่อยอดให้ฮึกเหิมกันได้ ถ้าใจมันมา อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ และนักเตะในทีมส่วนมากเป็นดาวรุ่งเยอะก็จริง แต่ก็เปี่ยมไปด้วย passion และทุกคนอยากหลุดพ้นจากหลุมนรกนี้ ตัวโค้ชโปเชตติโน่ก็ไม่ใช่คนไร้ฝีมือ เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว แต่อย่างที่บอกนะครับว่างานของเขามันยากมันต้องใช้เวลา และเขานั้นก็ยังทำงานด้วยความมุ่งมั่นจัดการปัญหาได้ดี และนักเตะที่มีข่าวลือว่าจะย้าย ก็ดูชัดเจนว่าอยากสู้ร่วมกับทีม กับการใช้เงินล่าสุดมกราคมก็หยุดซื้อไปแล้ว กฎต่างๆมันค้ำคอ ข้อดีคือคดีของเชลซี หลายข้อเป็นเรื่องที่เกิดตั้งแต่ยุคของผู้บริหารคนก่อนๆซึ่งทีมผู้บริหารเนี่ยเป็นชุดปัจจุบันแจ้งให้พรีเมียร์ลีกทราบด้วยตัวเอง ซึ่งหากสุดท้ายผิดจริง ก็อาจถูกพิจารณาลงโทษกันสถานเบาก็ได้ครับ หลายปัญหาที่เจอเจอกันกำลังเป็นในทิศทางที่บวก ดูแล้วมันก็ไม่เหมือนทีมที่กำลังจะแตกสักเท่าไหร่นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับผมที่ต้องการหาช่องทางการดูบอลสด หรืออัปเดตข่าววงการฟุตบอลต่างๆกันนะครับผมแอดทรูนั้นขออนุญาตฝากเว็บไซต์บอลสปอร์ตพูลนี้ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกกันด้วยนะครับ ดูฟรีไม่ต้องเสียค่าสมัคร ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆให้เสียเวลา อย่าลืมนะครับเว็บไซต์บอลสปอร์ตพูลเท่านั้นสำหรับวันนี้แอดทรูนั้นขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ